สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกคน วันนี้วันที่ แปด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ วันนี้ ก็ ขอมาอธิบาย การใช้งานในชีต Portfolio นะครับ ในในชีตนี้ผมทำตารางตัวอย่างไว้ให้ สามตาราง ถ้าเพื่อนๆจะ นำไปใช้ก็ Copy ก็ Copy ไปทั้งเพจแล้วก็ Copy ไปทั้งชีตแล้วก็ไปเพจที่ที่ Worksheet ข้างนอกก็ได้นะครับ แล้วก็ให้อ้างอิง ให้อ้างอิงดึงข้อมูลจาก Earn per share สิบหก year นะครับ จุดแรกก็คือ เราสามารถที่จะกำหนดค่าคอมมิชชั่นที่เราซื้อขายอยู่ได้นะครับ ถ้าโบรกเกอร์คิดละคิดท่านเท่าไหร่ท่านก็มากรอก อัตราค่าคอมที่นี่ที่ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตารางนี้นะครับก็เป็นตารางที่ท่าน ท่านต้องการสังเกตว่าหุ้นตัวไหนท่านณเวลาท่านสนใจหุ้นตัวไหนเมื่อเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับ ท่านสนใจหุ้นตัวไหนเมื่อวันที่เท่าไหร่ ก็มากรอกที่ หุ้นตัวนั้นแล้วก็วันที่ท่านเริ่มสนใจ แล้วก็ราคาณวันที่สนใจนะครับ สมมติว่าท่าน ท่านอยากจะซื้อสัก อยากนะครับยังไม่ได้ซื้อ อยากจะซื้อสักเท่าไหร่ก็ก็ว่าไปอย่างเช่นว่าท่านท่านสนใจ พี ที ที นะครับ เอาเมื่อวันที่ หนึ่งเดือน สามปีหนึ่งหนึ่งอย่างนี้นะครับ โปรแกรมก็จะคัดลอก คัดลอกไอ้ไอ้สูตรที่ตั้งไว้มาให้นะครับ แล้วก็ สมมติว่าผมไม่รู้เท่าไหร่ผมก็สมมติว่าสามร้อย สามร้อยบาทณวันณวันที่สามสิบเอ็ดก็แล้วกัน แล้วก็สนใจหมื่นอย่างเงี้ยถ้าเราซื้อหมื่นอย่างเงี้ย โปรแกรมก็จะคำนวณให้ว่าถ้าเราซื้อหมื่นราคาสามร้อยเนี่ยก็จะใช้เงิน เป็นเงินสามล้านแล้วก็ค่าคอมมิชชั่น หกพันสี่ร้อยยี่สิบ รวมแล้วจะกลายเป็นว่าเราต้องใช้เงินเท่านี้นะครับใช้เงินเท่าเท่านี้ แล้วก็ เมื่อวันที่มาวันวันล่าสุดเนี่ยวันวันวันปิดล่าสุดก็จะบอกโปรแกรมก็จะเอาวันปิดราคาล่าสุดมาว่า เท่าไหร่นะครับแล้วก็มีการลบบวกลบเท่าไหร่วันนี้ ราคาณวันนี้เท่าไหร่นะครับไอ้มูลค่าทั้งหมดเท่าไหร่มูลค่าของหุ้นถ้าเป็น หนึ่งหมื่น เนี่ย เท่าไหร่แล้วก็มีจะถ้าเกิดจะขายก็ต้องเสียค่าคอมเท่านี้ก็เท่ากับว่าเราจะได้เงินสดมาเท่านี้นะครับ ซึ่ง จะบอกแล้วก็โปรแกรมก็จะคำนวณเกณฑ์มาให้ว่าถ้า จ่ายเงินไปเท่านี้แล้วก็ซื้อขายไปเท่านี้เนี่ยจะได้กำไรเท่าไหร่เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ช่องนี้ก็จะเป็นวันที่ที่ถือครองอยู่นะครับ วันที่ถือครองอยู่ จะเป็นจำนวนวันที่ถือครองอยู่ อันนี้เราก็อันนี้อันนี้ตัวอย่างก็ไม่เอาก็ลบออกเพื่อ ครับ เสร็จแล้วมาอันนี้ ชีตอันที่สอง table อันที่สองนี้ก็เป็น table ก็เป็น ที่เราซื้อจริงก็ถ้าเราซื้อถ้าเราซื้อหุ้นเข้ามาในพอร์ตเนี่ย เราซื้อหุ้นเข้ามาในพอร์ต นะอย่างเช่นเอาตั้งเอาตั้งตัวอย่างเหมือนเดิมปตทอย่างเงี้ยนะครับ วันที่ หนึ่งเดือนสาม สิบเอ็ดอย่างเงี้ย จำนวนหนึ่งหมื่น ราคาสามร้อยอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ไปนะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณ ต้นทุนให้ ค่าคอมอ่าแล้วก็ราคาล่าสุดนะครับ แล้วก็ราคา มูลค่าปัจจุบัน แล้วก็บอกว่า มูลค่ามันต่างกันเท่าไหร่นะครับ มูลค่ามันต่างกันอยู่เท่าไหร่ จากนั้นก็ แล้วก็บอกบอกว่าเกณฑ์เท่าไหร่นะครับเกณฑ์ของราคาเนี่ยเท่าไหร่ capital gain เท่าไหร่นะครับ ด้านหลังก็จะบอกว่าหุ้นตัวนี้มี earn per share เท่าไหร่ปันผลปีละเท่าไหร่นะครับ พี อี ตัวนี้เท่าไหร่ แล้วก็ ปันผลต่อ อัตราปันผลต่อหุ้นต่อราคาเนี่ยเท่า เท่าไหร่นะครับ พร้อมกับคำนวณ บอกวัน เอ็กซ์ ดี นะครับ แล้วก็ ปันผลงวดปันผลงวดนี้ ปันผลงวดนี้ห้าบาทห้าสิบตังค์เนี่ยแล้วก็เขาจะคำนวณมาให้ว่า ได้ได้เงินปันผลงวดนี้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็ประมาณ ก็จะประมาณ ประมาณ ปันผลรับทั้งปีของหุ้นตัวนี้ว่าจะต้องได้รับปันผลเท่าไหร่นะครับ อันนี้ อันนี้เนื่องจากวัน เอ็กซ์ ดี เนี่ยมันขึ้นวันที่สิบห้า เดือนสิบเอ็ด ไอเดือนสามนะครับ ทีนี้เราซื้อก่อนก่อนวันที่สิบก่อนวันที่สิบห้า ทำให้เราก็ได้รับปันผลนะครับทีนี้ถ้าเกิดเราซื้อวันที่ ถ้าเปลี่ยนวันนี้เป็นวันที่ สิบหกล่ะ สิบหก เห็นไหม พอเราเปลี่ยนวันที่สิบหกจะเห็นว่าเราไม่ได้ปันผลเห็นไหมครับ เพราะว่ามันเกินวันที่สิบห้าไปแล้วเพราะ เอ็กซ์ ดี ขึ้นวันที่สิบห้านะครับ เราวันที่สิบห้าเราซื้อวันที่สิบห้า เดือนสาม ปีหนึ่ง เราก็ไม่ได้ปันผลเห็นไหมครับเพราะวันขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่สิบห้าเดือนสามนะครับ โปรแกรมจะคำนวณให้ว่าท่านจะได้ปันผลเท่าไหร่นะครับ ชีตนี้ก็ก็ก็ ไว้สำหรับท่านจะได้ดูว่าพอในพอร์ตท่านว่าท่านจะได้รับปันผลเท่าไหร่นะครับ ถ้าท่านซื้อ หลังวัน เอ็กซ์ ดี ถ้าท่านซื้อหลังวัน เอ็กซ์ ดี มันก็ไม่ขึ้นปันผลนะครับหรือว่าเท่ากับหรือหรือว่าหลังวัน เอ็กซ์ ดี เนี่ยมันก็ไม่ได้ปันผลนะครับมันก็ไม่คำนวณปันผลให้นะครับ ส่วนชีตด้านล่างนี่ก็ไว้ไว้ท่านซื้อซื้อขายขายไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้คำนวณเรื่องปันผลคำนวณแต่ว่ามีการซื้อขายเท่าไหร่แล้วก็ซื้อไปเท่าไหร่วันไหนขายไปวันไหนแล้วก็จะได้บันทึกว่า ว่า ได้ capital gain เท่าไหร่นะครับไม่ได้ไม่ได้สนใจเรื่องปันผลนะครับ ก็ท่านก็กรอกได้เหมือนกันก็คือกรอก หุ้น กรอกวันซื้อกรอก ราคาซื้อจำนวนนะครับ แล้วก็วันที่ขาย ราคาราคาที่ขายนะครับกรอกเท่านี้โปรแกรมก็จะคำนวณ การซื้อค่าคอมแล้วก็ราคาสุดท้ายอะไรมาให้นะครับ พร้อมกับจะคำนวณว่าที่ซื้อขายไปแล้วเนี่ยได้กำไรเท่าไหร่ ค่าคอมเท่าไหร่ รวมแล้วเนี่ยเรา กำไรขาดทุนเท่าไหร่นะครับ อันอย่างเช่นว่าเรา เราเราซื้อยกตัวอย่าง ค่าเดิมก็แล้วกันปตทนะครับซื้อปตท เมื่อวันที่สามหนึ่งเดือนสามหนึ่งหนึ่งเนี่ย เอ่อสามร้อยบาทนะฮะ จำนวนหมื่นหุ้น ถ้าเรายังไม่ขายเนี่ย มันก็ยังคำนวณให้คำนวณให้ว่าตอนนี้มัน มัน profit เท่าไหร่นะครับแต่วันนี้ แล้วก็แต่ว่ายังไม่ไม่ยังไม่ไม่คำนวณไอ้ไอ้ กำไรที่แท้จริงออกมาเพราะว่าอันนี้เป็นยังยังไม่ได้ขายพอเราขายเมื่อไหร่เราขายเมื่อไหร่เราขายวันที่หก วันที่หกเดือน เดือนเดือนห้าอย่างเงี้ย ปีหนึ่งหนึ่ง ขาย สี่สิบห้าอย่างนี้อ่าราคาไปสามร้อยสี่สิบห้าอย่างนี้ ที่ราคาสามร้อยสี่สิบห้านี่โอเคนะครับ เราขายเมื่อวันที่หกเดือนสิบห้าแล้ววันที่ วันอะไรด้วยราคาสามร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณให้เราทีนี้เกิดปัญหาว่า ถ้าเกิดเราซื้อมาเดิมเราบอกตั้งห้าหมื่นแล้วเราขายเราขายไปแค่ห้าพัน ซื้อมาหมื่นหนึ่งแล้วเราขายไปแค่ห้าพันเนี่ยเราก็มาแตกยอดนะครับ เราก็แตกยอดใหม่ก็อันนี้อันนี้ห้าพัน ห้าพันก็เป็นยอดห้าพันใช่ไหมนะครับ ยอดห้าพันใช่แล้วก็แล้วเราก็มามาเพิ่มใหม่ที่มันไอ้ที่ยังไม่ขายแล้วก็มา เราก็มาเพิ่มใหม่ ครับ ก็มาเพิ่มเป็นมาเพิ่มอีกอีกตัวนึงที่อีกรายการหนึ่ง นะครับ สามร้อย ก็ที่เหลือห้าพันเนี่ยเรายังไม่ได้ขายแล้วก็ตั้งไว้ก่อนใช่ไหม นะครับเราก็ตั้งไว้ เครื่องเราก็แยกเราก็แยกกันมาแล้วก็ตั้งไว้เพราะเดิมทีแรกเราซื้อมาหมื่นหนึ่งแล้วเรา ก็มีอาการขายแค่ห้าพันแล้วก็เราก็แยกออกมาใช่ ไหมครับ เราก็จะทำให้เรา รู้ได้ รู้มูลค่าต่างๆของเราได้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ ก็พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ